ครับ โอเคไหม บอกว่าดอลลาร์จะไปตี
เพิ่งได้มา
ไปตี UF เนี่ยใช่ปะ ใกล้ละใกล้ละใกล้วันที่จะได้
ใช่หรอดอลลาร์จะเปิด UF เลยหรอดี
ใกล้แล้วนี่ใช่ปะเห็นว่าแก๊งฟูแล้วโทนี่บอกอ่ะเขาบอกว่าโทนี่บอกว่าขายข้อมูลยับเลยอะ
ใช่ออกมาขายยับเลยเขาบอกนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
บอกว่าแผนแรกคือ UF แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ก็คือจะเป็นหัวเมืองอ่ะเอาง่ายๆแทนคาเทียเย้
ว่าไงนี่ล่ะ
ๆสวย
อะไรนะ
เขาเมินเราอีกเหรอเอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นแก๊งมาตีเขาเดี๋ยวเขาเมินเราเนี่ย
ได้ได้
ยังไงเนี่ย
พี่โทชอบเลยมันเนี่ย
โทรเอาไหมตีเลยไหมโทร
ยิ้มทำไม
เสียงโวไม่ได้ยิน
ตอนนี้เรามีกี่คนแล้วนะพี่แก๊งเรา
เรามี6 คนแล้วตอนนี้เรามี6 คนแล้ว ตอนนี้เรามี6 คนแล้ว
หาไม่ยาก
เออ สาวสวยด้วยดิดอลลาร์เขาบอกสาวสวยอ่ะอินเตอร์สาวอินเตอร์สาวเมืองนอก
ใช่เหรอโทร
จริงเปล่าจริงเปล่า
โทร warp มาเลยโทร warp มา
ไม่มีไม่มี
ไม่เห็นโทรเคยบอกเรื่องนี้
ไหนดูดิใครจะได้วะมึงว่าใครได้อะเลขกูไหมคนละ50,000อ่ะ
แล้วตำรวจ
มาคนละแสนเลยออินไอวิลลี่มานี่
<laughs>
ไอวิลลี่มาไอวิลลี่มาแทงไอวิลลี่มาแทงก่อนไอวิลลี่มาแทงก่อนมาแทงก่อนไอวิลลี่มาแทงก่อนมา
แทง
มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
UF ดอลลาร์จอยบอย
มี E
จอยบอยแสนหนึ่ง
EXP 245
ไม่เอาเงินแสนที่กูมีแสนนึงเนี่ย จอยบอยแสน
เกมสามคนเนี่ยแทงเลยสามคนเนี่ยคนละแสนเนี่ยลงทีมไหนอ่ะ
ค่ะ
ไอวิลลี่ลงทีมไหนไอบุ๊กลงอะไรนะ
ไม่อันนี้ใครหัวอันนี้พี่โต๊ะหัวโต๊ะ
ใครโต๊ะเนี่ยใครโต๊ะเนี่ยโต๊ะ
พี่รับให้พี่รับให้มา
เอาเรื่องสามคนนั้นใครได้แล้วเอาให้ไข่ตีบู
เออ
จอยบอย
เออ การกุศลการกุศล
กูมีแสนเดียวจอยบอย
ไอ้เหี้ยบุ๊กไอ้เหี้ยนี่เห็นไม้เขาเยอะหน่อยนะมึงไอ้สัตว์เอาเลยนะ
เอ้ยแต่ว่ามึงไปแคสอะไรกันมาวะไก่ลิกอะฮะ
ไม่ได้แค้น
เอา
ข่าวปลอม
โอ้ยพี่
เห็นเขาบอกว่ามึงไป
สัตว์
โอ้
เหี้ยผม31อ่ะในตู้อะแม่งอ่ะ
ใช่เหรอ
แม่งรู้ผม30 คนอ่ะแต่ผมเจอผม30 นาทีแม่งเอาผมไม่ลงอ่ะ
โอ้
เหี้ยคอแตกอ่ะ
ใช่เหรอ
มีเห็น
มันลุมด่า
เหี้ย
มีคลิปเหรอ
มีช่องทางให้ดูมีช่องทางให้ดู
บ้ากันจัดมันบ้ากันจัดเลย
จักแม่งเป็นอะไรกันอ่ะแม่ง
หมาบ้าเหี้ยวันนั้น
ASAP แตกแล้วไปไหน
เออแม่งโอ้โห
อันนี้ทรงแคนหรือเปล่าเนี่ย
ดูคลิปที่ไหนวะมีคลิปปะ
ไม่มันไม่ได้มีแค่6 คนมันมีก้อยอ่ะ
ที่ไหน
ก้อยอ่ะ
อยู่เนี่ย YouTube เหรอใน YouTube เหรอ
พวกตัว
ดูคูบัตบี
ตัวเทพอ่ะ
เขียนว่าอะไรต้องเขียนว่าอะไร
ดูแป๊บ
31ไม่ใช่การตีแล้วยืนด่าอี
รออะไรอ่ะพี่
วันนั้นจะเข้าไปช่วยมันไหนเฮียแต่แม่งโดนด่าไปก่อนเลยอ่ะ
โอ้ชาคือแบบแม่งเข้าตู้ปุ๊บเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมึงใครอ่ะเอ้ยเอ้ย
พอมือปากเช็คมันลั่นเลยปะ
เช็คเลย
มันด่าหมดไม่สนรุ่นไหนอ่ะพวกฮกซุนอ่ะ
ที่นี่คืออาวุธง่ายด้วยกูบอกเลยมันจิ้มมึงง่ายด้วย
ไม่แต่เรารักกันอยู่แล้วนี่หกโตเราอะใช่ไหมล่ะ
มันเอาอยู่แล้วอะ
แต่มันด่าพังนะผมบอกให้แม่งตะโกนหูแตกอ่ะ
เอแซ ใช่ชื่อคลิป ใช่ชื่อคลิปนี้ว่าเอแซบัฟเดือดฮกซุนจบเมื่อไหร่มากราบตีนอะ
ใช่
ไม่ใช่คลิปนั้นไม่ใช่คลิปนั้น
ไม่ใช่เหรอมีอีกเหรอมีอีกเหรอมีอีกเหรอ
มาหน้ายู่
ไอคลิปล่าสุดไอ้นี่ชื่อว่านึงนะ RE ฟังฮกซุนบัฟ BBC อ่ะ
อ๋อคือไปเล่น BBC กันใช่ไหม
ไม่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ BBC
สองไง ASAP BBC
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ BBC
อันนี้อันเก่าอันนี้อันเก่า BBC ฮกซุนอ่ะ
ที่นานกว่านี้อีกเหรอ
ที่แล้วเองเดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว ที่ไอ้ไข่มัน
เขาบอกว่าเขา
อยู่กับฟ้าเพื่อนรักอ่ะ
เห็นเขาบอกเขาอยากด่าพวกเราไงแต่พวกเราไม่ได้ไปเล่น
มันล่อกูหู
กี่เดือนวะกี่เดือนวะ
ฟัง
เดือนไหนวะ
เราอ่ะฟังเรา1 เดือนที่ผ่านมา
ลงโอ้ไม่ต้องยืนยันอายุเลยเฮียกูว่าน่าจะเดือดจริงว่ะ
โอ้พี่
รออะไรอ่ะ
ไอ้เฮียแม่งบอก
ไม่สนรุ่นไหน
แม่งบอกไม่รู้จักผมอะไอ้เฮียแม่งสะกิดไม่หยุดอ่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาก่อนพี่เปิดดูแป๊บนึง
ติดเลทอ่ะติดเลทอ่ะ
พี่องค์พี่อาร์ตนี่โดนหมดอ่ะ
เออแม่งเอาหมดอะไอ้เหี้ย
ไม่สนรุ่นแล้วมันจิ้มได้จิ้มอ่ะ
ไอ้เฮียเชื่อพี่เฟิร์กไอ้เฮียกูโดนแทนอ่ะควยอ่ะ
นี่เขาจะเล่นกันตอนไหนวะ
ไม่มีใครกล้าเปิดหรอกล้าเปิดเสียงโดนซ้อนอ่ะมันมีสามแก๊ง
คือเขาซ้อนกันเหรอ
เขาซ้อนหย่อนกันเหรอวะ
แล้วเมื่อไหร่จะจบ
ซ้อนกันอ่ะก็นั่นแหละก็แล้วแต่ใครเปิดก่อนอ่ะไม่งั้นก็ยืน
เอาแล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยคืออยู่อย่างงี้ตลอดเลยเหรอ
ก็ใช่ก็3 ทุ่มอ่ะ
3 ทุ่มคือปิดใช่ไหม
วงปิดใช่ใช่วงปิด3 ทุ่ม
นี่เขาอยู่คนละซอยแรกซอย2เขาซอย3นะ
ใช่แต่ซอยนี้ได้เปรียบสุดซอยกลางอ่ะ
อันนี้ซอย11ป่ะอันนี้ซอย11ป่ะสุขุมวิทเนี่ย
เออ
ยังไงเนี่ย
ซอย11
มึงได้ไปไหมเนี่ยบุ๊กวันนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยไข่อะไป
ไอ้เหี้ยไข่มึงไปใช่ป่ะมึง
เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยไข่
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
เหี้ยทุเรศ
แล้วซอยนกกุมลีอ่ะ
ไอ้เหี้ยไข่วันนั้นมึงได้ไปซอย11ไหมเนี่ย
ซอยไหน
ซอย11อ่ะสุขุมวิทอ่ะที่เขาไปรวมตัวกันอ่ะมึงได้ไปไหมเนี่ยมึงไปไม่ใช่หรอเพื่อนมึงไปนี่
เขาเป็นสไปเดอร์แมนกันเหรอ
เออ
ช่องไหน
ไอ้ไข่ตัวโดดเลยตัวโดดเข้าวงอ่ะ
ใช่เหรอไข่
โคตรโหดอ่ะเหี้ยโคตรโหดอ่ะ
กูจะไปทำเหี้ยอะไรนะมีแต่
ซอยนอคุมลีอ่ะ
มึงหรือเปล่าไปอ่ะ
ไม่ได้ไปครับ
ไม่หวานใจมึงเปล่า
ต้องพิมพ์ว่าอะไรนะ
ไม่มีครับไม่มี
โอ้ยพูดอะไรเนี่ยเหี้ยนี่
จี๊ด
เนี่ยมันเจอแต่เนี้ย
บุ๊กแล้วทำไม
ส่งไว้ในดิสก็ได้ครับส่งไว้ในดิสหน่อยแปะไว้ในดิสลิงก์เดียวนะลิงก์เดียวนะแปะไว้ในดิสหน่อย
ทานข้าวนอกบ้านอย่างเดียวเลยไง
แปะไว้ในดิส
คืออะไรข้าวที่ห้องมันไม่มีเลยไง
ปัญญาอ่อนกูก็แดกอยู่ในห้องเอออะไร
ให้กูพูดไหมตอแหล
เล่นไอซีก็คุยไอซี
เออเป็นอะไรเนี่ยไข่
ทำไมเนี่ยไข่เป็นไรเนี่ย
แยกแยะออก
เนี่ยเป็นไรเนี่ย
ให้มึงพูด
ไปลิงก์ให้ผมหน่อยได้ไหม
พูดอะไร
ใครพูดมึงพูดก่อนหรือเปล่า
ผมอยากดูอ่ะมันด่ากันต้นเหตุมาจากอะไรวะ
ไม่มีการพูดข้างนอกโอเคไหม
เออก็ไม่ได้พูดกูพูดตอนไหนไม่เคยพูดเลย
ลามปามนะลามปามนะ
ไอ้กูก็พูดเนี่ยกูก็พูดแต่ไหนเนี่ยมึงไปหาคุยกับใครเขาเรื่อยเนี่ย
แปลหน่อยสิได้ไหม ไม่ใครแปะลิงก์ให้เลยเหรอโอ้เสียใจว่ะ
เอาแล้วอุ้ยเปิดแล้วมือเอ้ามือล่วง
อ้าว
โอ้โห
อย่างงี้จอยบอยอย่างงี้ใช่ไหมบุ๊
หวานนะอย่างนี้หวานนะ
รวยครับแต่หนึ่งรวยครับ
ไม่แจ็คเจอคลิปไปเนี่ยแจ็ค
เจอแล้ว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 
โอ้ยืนมือดอลลาร์ยืนมือ
สงสัยขาดบอสไหมบอสโค
ขอโชว์
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยลืมควักไม้อุ้ยโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ยเอ้ยไม่โดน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 
โดน ดียากดียากแต่ดีได้นะถ้าเขาดี
อุ้ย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 โดนหลายทีอุ้ย
เอาแล้ว
โอ้ยโดนเรียบร้อยโอ้โหโจเซฟกู
ทีปาด
เฮ้ยอ๋อรีไม่ได้แล้ว
ไอ้นี่ตัวหลุด
อุ้ยผู้หญิงถือไม้เลยเหรอวะ
เขาไม่ซ้อนด้วยดูดิ
โหจอยบอยก็ให้เกียรติกันเกินถ้าเป็นกูนะกูไม่สน
ซอยลังคุมลี
ซอยอ่ะ
เออกูซอยยับอ่ะไอ้เหี้ยแต่กูซ้อนหมดอ่ะไอ้เหี้ยผลประโยชน์กูทั้งนั้นไอ้สัตว์เอาแล้วเดี๋ยวจอยบอยกับยูเอฟของ
ถ้าเราไม่ฆ่ามันมันก็มาฆ่าเราฮะแจ็ค
ใช่ใช่
โอ้โหใส่เลยใส่เลยไม่รอแล้วไม่รอแล้วใส่เลยตะกอบม่วงมีตะกอบม่วงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคิวกินข้าวอยู่
ซอยน้องคุมลีอ่ะเยสว่าใครได้อ่ะว่าจอยบอยมีสิทธิ์ไอ้แต่ยูเอฟไฟมันดีอยู่
ต้องดูอ่ะให้โจให้ตีคนเดียวก็หมดแล้วไอ้โจ
ต้องดูไอ้โจไม้ออกป่ะ
มันตีหมดอ่ะ
ไม่เล่นในทีมอะไรนะเสียไม่ได้ป่ะ
เอ็มดีแล้วมั้งน่าจะ
ของพอๆกันด้วยสองแก๊งเนี้ย
จอยบอลของเยอะเลย
ถ้าดอลลาร์มาชุบได้ไหมเนี่ย
เออจอยบอยมาเยอะกว่า
เข้าวงไม่ได้แล้วนี่
แบบแอบอะแอบ
เขาก็มีแค่บวก4ป่ะแต่
บวก5เลยมีบวก5เลยจอยบอยอ่ะ น่ะคนเห็นปะเห็นเนี่ยก็เนี่ยหัวน้ำเงินน่ะนิลาเขาถือไม้บวก5ไหนปะ
ดูไอ้โจตีเมื่อกี้เอาไปสองอ่ะ
ป้าอยากได้ไม้บวก5
โหสภาพกูยังบวก4กูยัง100 ล้านเลยเฮีย
โอ้โหทำไมมันแพงจังอะไม้อะไรวะเนี่ย
เออ
แต่คนอื่นตีง่ายนะคนอื่นตีทีสองที
ล่วงโจเซฟล่วง
เอ้า
โอ้ยพอไฟพอกันใครรีได้ชนะเลย
เอ้า
ใครรีได้ชนะเลย
อ่ะเรียบร้อยโดนปาด
อยู่ที่ลีแล้วที่ลีทั้งนั้นละ UF ชุบเยอะนะ UF ก้มเยอะกว่า
เออชุบเยอะกว่า
เฮ้ยเจ้าบอยก็ยังไงยังไงยังไงโด
ไม่ชุบเลย
ไม่แต่ปิดตัวชุบไม่ได้ปิดตัวชุบไม่ได้
ถ้าเป็นไม้บุ๊กเอซนี่
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ไอ้เฮวิลลี่สภาพมึง
มึงนะไว้ก่อนเลยวิลลี่คุยทำ
ควาย
บทเหี้ย
โอ้ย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 ลำไปลำไปลำไป
ตัวทีมเล่นตอนแรกเล่นทีมอะไรนะเซริวปะหรือว่าทีมอะไรวะ
โอ้
ไอโจนะ
ใช่
ไอโจเล่นไอแซฟ
อ๋ออยู่เอซมาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
เซตที่ไปแข่งออฟไลน์ปะ
ใช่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 
แล้วมันไปปะ
ไป
อ๋อ
ไอ้บุ๊กมึงว่าถ้าวันนั้นกูเป็นคนจับไม้มึงว่าได้แชมป์ไหม
หุบปาก
มึง ว่ามึงอ่ะเอาตรงๆนะเพื่อน นั่งนั่งนั่งเดินเดินก็พอแล้ว
ไม่ไปติดหญิงเหอะเชื่อกูดิ กลับไปติดหญิงของมึงอ่ะไอ้สุเรศ
ขยะ
พรุ่งนี้ไม่มีคลิป TikTok เพิ่มนะวิลลี่
ฮัลโหลทำอะไรครับ
เออโอ้ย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 
ทำไมล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้ยังไงหรอ
เดี๋ยววันนี้ต้องไปเล่นอีกประเทศนะเขาไม่อยู่นะ
นี่ โอ้
โอ้ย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 
แล้วทำไมมันเหมือนเห็นภาพเลยวะ
พวกร้านเพชรจิวเวลรี่นี่มันได้เยอะ
กูชอบคลิปเนี่ย
กล่องตี50อ่ะ
ใช่หรอ
50เซลล์200เพชร200อ่ะ
อุ้ย
ได้เยอะเยอะสุดแล้ว
เยอะมากอ่ะ
ครอบครัวได้ปะ
เยอะสัตว์เล่นได้เยอะสุ่มจับ
ก็เล่นได้10ไง
เล่นได้10คน
เขาจับฉลากไงเขาจับฉลากไง
ชอบอะไร
มีจิวเวลรี่ของครอบครัวไหมที่ไม่ได้เล่นกับแก๊ง
พูดถึงน่าจะมีนะแต่แบบของครึ่งนึงก็ได้
เออเป็นร้านเล็กก็ได้นะ
เป็นร้านเล็กอ่ะเออให้ครอบครัว
อันนี้มันร้านใหญ่ไงก็ไปหาร้านเล็กอ่ะหาตามไปหาเจาะร้านเอาไอ้เหี้ย
ของรางวัลเหลือสักครึ่งนึงของแก๊งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดี
เออ เนี่ยไปเดี๋ยวเราไป
เลเวลบนเลย
ขับไปได้ดิไอ้วิลลี่ขับดิไอ้โง่
เออเฮียเด็กเลย
แล้วเดี๋ยวกูดูคลิปก่อนกูดูคลิปแป๊บนึงขับไปเลย
เลเวลบนเลเวลบน ไม่รู้
ไอเต๋ยอ่ะ
ไอ้เต๋ยมันไม่พูดไงมันโทรมากระซิบข้างๆหูผมงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรก็ไม่รู้ได้ดีผมลองถามไอ้เต๋ยให้ก่อนว่ายังไง
ไอ้เหี้ยมึงใครวะ
ไม่รู้จักไอ้เหี้ยไม่รู้จักไอ้ฟังไม่รู้เรื่อง
เอแซคุยอะไรวะเหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
คุยอะไรวะเหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แก๊งก็แตกเหี้ยก็พา
ไหว
คุยอะไรก็
ไหวไหมไอ้เหี้ย
มึงปัญญาอ่อนคุยอะไรวะมาก่อแก๊งคนอื่นเขาเนี่ยเหี้ยบีซี
เบี้ยว
เกี่ยวเลยเบี้ยว เรื่องคุยอะไรมึงว่ามึงเลี้ยงจัดเลยมึงมองสภาพแก๊งมึงนะเว้ยเหี้ยมึงสมเพศตัวเองนะเว้ยสัตว์มึงสมเพศนะเว้ยเหี้ยพอมึงพูดอะไรก็ไม่ได้มึงก็มาทำแบบนี้ไอ้เหี้ยมึงพูดไปเรื่อยไอ้สัตว์เข้าใจเออเล่นน้ำลายเฉยเลยเหี้ยปัญญาอ่อนจัดไอ้เหี้ยมึงเสี่ยวเสี่ยวจัดเลย
ไม่รู้จะพูดอะไรก็แบบ
มึงจะพูดอะไรเหรอไอ้เหี้ยมึง
ไม่รู้จะพูดอะไรก็แบบ
ไอ้
ไอ้เหี้ย
แบบเฮ้ยมึงจะแพ้
ลิ้นเป็นครัวลิ้นเป็นครัวอะไรลิ้นเป็นครัวอะไร
มึงจะ
ลิ้นเป็นครัวอะไรอ่ะ
สั้นเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยลิ้นไก่สั้นละมึง
ด่าสุดเสียงจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลิ้นเป็นครัวอะไรแบบลิ้น
ด่าสุดเสียงจัดไอ้เหี้ย
แบบเหี้ยลิ้นไก่สั้นไหลสัตว์
โอ้โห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 
ไม่ถอย
ไอ้เหี้ยไม่รู้จักเลยว่ะไอ้สัตว์แก๊งตุ๊กตาไอ้เหี้ยแก๊งเอตรงเอแซ่คุยอะไรไม่รู้จักเลยว่ะไอ้เหี้ยลองไม่รู้จัก
โนเนไม่รู้จัก
ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่มันมีสมองไว้ขั้นหูจริงๆนะไอ้เหี้ยมึงอยากไม่สมอง
ไอ้เหี้ย
ไอ้
100 ใบ 200 ใบ 300 ใบคุยแต่
แล้วมึงไปไหน
โอ้
มีอะไรวะไอ้เหี้ย
อันนี้ใครอ่ะ
เล่น100 ใบ 200 ใบ 300 ใบไอ้เหี้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยอุ้มไปห้า
มึงเรียกชื่อคน ชนะทุกอย่างไอ้ปัญญาอ่อนควยมึงอะดูทุเรศไอ้สัตว์มึงเรียนบ้าไอ้เหี้ยควยมึงอะทุเรศไอ้สัตว์โอ้ยแล้วมึงใหญ่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเบี้ยวเบี้ยว
คุยอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกูมาดีๆนะเฮ้ยมึงร้อนอะไรเนี่ย
เฮ้ยคุยอะไร
คุยกันดีๆนะเฮ้ย
บ้าบ้า
คุยกันดีๆไม่ได้เหรอเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเรื่องไหน
ร้อนหน่อยเหี้ย
ร้อนอะไรร้อนอะไรมึงร้อนอะไรมึง
ร้อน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 จัดร้อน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 จัดเลยร้อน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 จัด
ไม่
แม่งร้อนจัดเลยเหี้ยบีบีซีไอ้สัตว์ไฟแม่งโคตรแรงไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์แม่งน่ากลัวจริง100 ใบไอ้เหี้ยไอ้200 ใบมาจัดมึงอะกับกูไอ้เหี้ยไอ้แกมั่ว
เบียวเหี้ยอะไรมึงเบียวเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยไข่ควายไปอยู่อวารอนก็แพ้กูไอ้ควายมันช่วยบีบีซีก็จะแพ้กูอีกไอ้โง่
มึงนี่มันเหี้ยตัวเองบ้างนะเว้ยเหี้ยไปถามไอ้ตอนพี่สัตว์มันตก
ไม่รู้จักกูเห็นเรียกชื่อกูไม่หยุดเลยนะกูเห็นเรียกชื่อกูไม่หยุดเลยนะไม่รู้จักกูจริงอ่ะไม่รู้จักกูจริงอ่ะเรียกชื่อกูไม่หยุดเลยอ่ะ
ใครนะ
ดีๆเอาดีๆไอ้เหี้ยไข่เหม็นเอาดี
ขอฟังเสียงหน่อย
ๆเอาเสียงเหี้ยอะไรมึงอยู่อวารอนมึงก็แพ้กูไอ้ควาย
อันนี้ใครอ่ะ
นี่ทำฟอร์มไม่รู้จัก
ฟอร์มไม่รู้จักฟอร์มไม่รู้จักฟอร์มจัดฟอร์มจัดไอ้นี่ฟอร์มจัดไอ้นี่ฟอร์มจัดไอ้นี่ฟอร์มจัด
มาดิมาดิมาดิอยาก
มาดิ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 โนเนมโนเนมโนเนมไม่ใช่เรียกชื่อพวกกูทุกคนคุณฟ้าคุณเล็ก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 ผมจะเอาตังค์ขึ้นปืนครับพี่
ไม่นะหรือเปล่า
แค่นี่มันเลียแค่เลียหนูนะไอ้เหี้ยแค่มือเลียไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยอะไรวะ
แก๊งไหนก็แพ้อยู่แก๊งไหนก็แพ้
สำเนียงตัวเองว่าเลยไอ้เหี้ยสมเพศเว้ย
ฮัลโหลครับบอกว่าคือโคอีไล่นี้ยูโรกี่แก๊งเหรอครับ
1 2 3 4 5 6
แก๊งอะไรอีกอ่ะ
โอ้ย
เห็นมีแต่ควายในตู้
เดี๋ยวนี้เขามีนี่แล้วเหรอแบบเป็นโลโก้แก๊งแล้วเหรอ
อินเวดเอแซมาหมดเลยนี่
อันนี้คือเดือนที่แล้วใช่ไหมอ๋อเพิ่งอัพล่าสุด
แก๊งเนี่ย
มีสมองไว้ต้องคุยแล้วมีสมองไว้ขั้นหัวไอ้เหี้ยมันหนักหัวไปถามจริงๆ
รู้รู้
ไอ้เหี้ยมึงไปโกนผม
อยากจะเจอโคอีจังไอ้เหี้ยมากันแปดคนยังแพ้ขนาดนี้เลยควายจะเจอทั้งแก๊งไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งด่ากันครึ่งชั่วโมงเฮ้ยนี่นี่นี่ช็อตเดือดนี่ช็อตเดือดช็อตเดือดนี่ช็อตเดือดแล้ว
แค่เลยไอ้ทรพี ศูนย์แก๊งแตกกับมึงอ่ะ
แตกอะไรอุ้ยน้องแก๊งแตกแก๊งน้อง
อะไรมึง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 แต่เดินหนีกลัวไหลน้องกลัวไหลน้องเอ้ยเป็นไร
ตัวตลกไอ้เหี้ย
ในตู้ที่กูไอ้เหี้ย
มามึงไปคุยอะไรมึงแกล้งบ้าอะไรมึงเฮ้ยมาตรงนี้ดิมาคุยกับตรงนี้เฮ้ย
กูไม่รู้จักมึงทำไม
เดินหนีเดินหนี
นี่เราโย่เอ้ยตัวตลกไอ้เหี้ยนี่เราไอ้เหี้ยคุย
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเดี๋ยวให้อาหารเม็ดเร็วเร็ว
มานี่เรามานี่เรามันเชื่อ
ไอ้เหี้ยมันมาเฉย
มันเชื่อจัด
มันเชื่อ
มันเชื่อ
ไอ้พวกเนี้ย
คุยกับเพื่อนหรือเปล่าคุยกับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แตกแล้ว
เหี้ย
แล้วก็เข้าแก๊งไหนไม่ได้
ไอ้ควยบีบีซีศูนย์แก๊งแตกไอ้เหี้ยกาก
โอ้โห
ขนาดนี้
โอ้โหโอ้โห
แสดงว่าแก๊งแตก
พี่ชายพี่ชายอย่าหัวร้อนเลย
แก๊งไม่ได้เลยเหี้ยแก๊งแตก
อันนี้คือจุดเดือดใช่ไหมจุดที่มันตีกันคือแบบพังก็คือเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมที่ก็คือที่ด่ากันนั่นก็คือเริ่มจากคลิปนี้ใช่ไหม
หน้าตากูเป็นคนดีมากมั้ง
ใช่ไหม อีอ่ะ
นี่ไงถามพี่แจ็คดิ
เป็นไงดูยัง
ดูแล้วดูแล้ว
คลิปตัวลึกมัน
ของแท้ของแท้
โอ้มึงโดนลุมด่าไอ้เหี้ย
ไม่ตัวดีเลยเหี้ยนั่นน่ะเหี้ยโคอีอ่ะ เหี้ยนั่นน่ะไอ้สัตว์
โอ้โห
อะไรวะ
โอ้โห
มันบอกว่าไปแตะไปแก๊งไหนก็แตกไอ้เหี้ย
โอ้โห
แล้วแต่แล้วแต่จริงปะ
แล้วแตกปะล่ะ แตกปะล่ะโจ
เอาง่ายๆคือแก๊งแตกไม่แตกไม่รู้แต่เสียงอย่าดับแค่นั้นพอน้อง
เนี่ยคริปโตเดี๋ยวนิลามาขายให้
ใครว่ามึงวะเพื่อน
กำลังมา
โอเค
เพื่อนแกอ่ะ เซนอ่ะเอ้ยไม่ใช่
เซนนึงเล่นอยู่อีกเหรอ
ไม่ละมั้ง
ไม่ใช่อยู่แต่ story นั้นก็มานะ
มาอยู่ฮกซุนอ่ะนะ
พี่ดื่มกันครับน้องแฟนคลับเป็นไม่ขอบคุณครับน้องชาย ไว้ว่างๆ
ตรงมิดอ่ะเฮียรวมมิดมา
เอาง่ายๆบอกตั้มว่าถ้ามีศึกใหญ่
มันบอกว่าเรามันไม่เคยแพ้เราเพราะว่า
เอาอีกแล้ว
เพราะมันไม่กล้าตีกับเราไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้ว
ใคร
เหี้ยก้อยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นน้องใจเย็น
มึงโดนนะมึงโดนนะไอ้
โดนนะไม่เกี่ยวนะ
จบไปแล้วเพื่อน
เออจบแล้วจบดีอะไรอ่ะ
ไม่ใครไม่เกี่ยวอยู่ฝั่งขวา
ไม่เราจบไง เฮีย
ใครไม่เกี่ยวอยู่ฝั่งขวาเอ้ยมึงไปฝั่งซ้ายสิมึงเกี่ยวคนเดียว
มึงก็ปล่อยไปเถอะมึงก็ปล่อยไปเถอะมันไม่ได้มีอะไรกับเราอยู่แล้วไม่มีค่า
กูจะโดนฆ่าอยู่ไอ้สัตว์ประเด็นอะ
เอางี้เดี๋ยวพี่เล่น airdrop เสร็จเดี๋ยวพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ตีวงอาวุธอะไรเสร็จเดี๋ยวพี่เล่น airdrop เสร็จเดี๋ยวพี่เข้าไปทิ้งข้อความไปให้น้องชายพี่โอเคปะ
ไอ้ไข่มึงตีให้ติดอ่ะทีเดียวเนี่ย
เออเดี๋ยวกูซื้อ
ไปไหนพี่ก็
ซื้อสองชุดเนี่ย
โดนอยู่แล้วไม่ใช่
ซื้อสองชุดให้มึงเนี่ยก็คือถ้ามึงไม่ติด
ไม่แต่ถ้าสองชุดนี้ไม่
พี่ชุดเดียวพอแล้ว
ติดก็6 ทีแล้วป่ะไข่ โอ้
ไม่ชุดเดียวพอแล้วพี่จะเอามาทำอะไรล่ะ
มึงนี่มันตัวอัปปีจังไรจริง
เหมือนมึงอ่ะ
คนอื่นเขาตีกันทีสองที
ทีเดียว
ทีเดียวสองทีทีเดียว
ไม่เออพี่ก็ตีทีเดียวทำไม
แต่ M9 กูอะลึกแล้ว M9 กูอะลึกแล้ว
ถลำเหรอ
ถลำไปแล้ว
มีคนตีไปตั้ง12 ทีไม่เห็นเป็นไรเลย
นี่อ่ะ30เนี่ยข้างๆเนี่ยเฟิร์กเนี่ยจูบอลเนี่ย30 ที
ติดยาง
อันนี้มีดดิ
มีด
เนี่ย M9 M9 เหมือนกันเนี่ย30
ไม่ผม43เหมือนกัน M9 เหมือนกัน43ยังไม่ติด
โอ้โห
43เหมือนกัน
ปากหลามดำดีกว่าไหมเนี่ย
แจ็คพูดไปกี่ที
ปากหลามดำผมตีทีเดียวมั้ง
ทีไง
ไม่ใช่หลามดำ
ผมก็ทีเดียวหลามดำ
dagger
M9 ทีเดียว
แต่ฉลามดำ5 ที
ฉลามดำไม่แรง
ยังยาก
แรงโคตรโกงเลยแม่งเลือดแม่งไหลแบบบังคับปั๊มยาจัดเลยมันทะลุเลือดเว้ย
รู้เลือดเลยเหรอ
เกาะมันรู้สึกว่าเกาะอันนี้ด้วยจะลดด้วย
ใช่ลดทั้งเกาะทั้งเลือดอะโคตรเหี้ย
โกงนั้นอะ
มันแต่ damage อย่างเดียว damage อะ โบบาโบบา M9
วันนี้ไปลองเล่นกับ dagger ไงแล้วฉลามแม่งคือไม่ต้องปั๊มยาแต่ว่า M9 มันแทงเข้าแค่เกาะไงแต่ว่าฝั่งเขาต้องปั๊มยาไง
เรามา M9 ละ
เขาแก้ เขาแก้
โอ้แก้อีกเนาะ
ให้เกาะ ให้เกาะอันนี้ลดแค่เกาะเลื่อนไม่ลด
เนี่ยมาแล้ว
ไอ